มาครับ สวัสดีครับ นะครับ เรามาชมนะครับ พระรุ่น นี่ เก้าเก้านะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นรุ่นปีสองห้าหกสี่นะครับ ครับมาชมพร้อมกันนะครับ นะครับ ครับสวยนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ครับลงยา นะครับ ลงยาจีวรนะครับ เนื้ออัปปาก้า ครับ ถือว่าเป็นถือว่าสวยนะครับ นะครับ มีลายกระหนกนะครับ รอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเสมา นะครับ ลงยาแค่จีวรอย่างเดียว นะครับ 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 ขอบจะไม่คมนะครับ เหรียญจะหนาๆหน่อยครับ นะครับ อืม นะครับ อันนี้นะครับ ขี่เสือนะครับ นะครับ ยิง ขึ้นคันธนูขี่เสือ นะครับ มีอักขระนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากโมนะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่สวย นะครับ มาชมเลขกันดีกว่านะครับ เลขโค้ด โอ้โห เลขสวยด้วยครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งตองหนึ่งเลยครับ นะครับ ตองหนึ่งนะครับ เขียนว่าเก้าอภินิหาร เอ่อเก้าอภิมหาเศรษฐีเก้านะครับ ข้างบนยอดตรงหัวนี่จะเป็นพอพานนะครับ แล้วก็เลขโค้ดนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ครับ นะครับ มาชมอีกเหรียญดีกว่าครับ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสมารุ่นเศรษฐีเหนือดวงครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากโมเหมือนกันครับ นะครับ โอ้โห แม่ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นะครับซุ้มบนนะครับ ลงยาแดงนะครับ ขอบลงยาแดงนะครับพื้นเป็นยาน้ำเงิน นะครับ จีวรนะครับจีวรสีจะออกส้มนะครับ อันนี้มันโดนแสงนะครับสีจะออกเหลืองนะครับถ้าองค์จริงจะออกเหลืองๆส้มๆนะครับ นะครับมีกระหนกรอบนะครับเป็นลายกระหนกนะครับอยู่รอบๆเหรียญ นะครับ เหรียญนี้จะคมนิดๆนะครับก็จะมีการลบเหรียญจะมีความคมนิดๆนะครับ เขียนว่าอะไรครับรุ่นเศรษฐีเหนือดวงนะครับมีเป็นรูปดวงนี่ตารางดวง นะครับมีขระสองฝั่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นรูปสิงห์นะครับซ้ายและขวา นะครับเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถือเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยนะครับ นะครับ นะครับเลขโค้ดอะไรเอ่ยโอ้โห โค้ด อันนี้ก็มีพิมพ์พอพานนะครับหลวงพ่อพัดนะครับ ด้านซ้ายนะครับ พอพานด้านขวานะครับโอ้ต่อโค้ดนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดสวยนะครับเลขตอง นะครับ สวยนะครับ ครับมาชมอีกเหรียญดีกว่านะครับ นี่ครับ เศรษฐีชินบัญชรนะครับ เศรษฐีชินบัญชรนะครับ ใส่กล่องกำมะหยี่ด้วยครับ หนึ่งสองสามโอ้โห เป็นเนื้อซาตินธงชาติด้วยนะครับ ซาตินธงชาติ เป็นไงครับสวยไหมครับ โอ้โห เป็นมังกรด้านซ้ายและขวานะครับ นี่มีลายกระหนกนะครับช่วงบน นะครับบนยอด นี่นี่นี่ บนยอดก็จะมีเป็นรูปพระอยู่นะครับ นะครับ นี่มีลายกระหนกนะครับ ครับเป็นกงจักรนะครับ ส่วนหน้าหลวงพ่อนะครับหน้าเหมือนจริงนะครับ นี่ครับหน้าคล้ายเหมือนจริงนะครับ นะครับสวยไหมครับคมนะครับ นะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับ มามาชมด้านหลังนะครับ ลงยาด้วยครับนี่ นะครับ ลงยาที่เสือและมังกรนะครับ ข้างบนมีอักขระนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็พิมพ์ว่าเศรษฐีชินบัญชรนะครับ วัดทานทหารนะครับห้วยด้วนนะครับอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นี่เป็นครับ เป็นปีสองห้าหกสามครับ เลขโค้ดครับมาชมเลขโค้ดกันดีกว่า โอ้โห เลขโค้ดสี่สี่ครับ เลขมหามงคลครับ นะครับ